อ๋อโอเคโอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้ว กลางวันเลย โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับอ่า alligator แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะถ้าดูไทม์เดิมขอ มันจะรู้บอกว่า ว่า น่าจะ ใช่ เป็นผู้ชายไหมอาจจะไม่ ใส่เสื้อไหมไม่ใส่ไม่ใส่ เราจะเก็บไหมไม่ไม่ไม่ โปเกมอนไหมไม่นะ ยืนตรงขาไหม ใช่ มัน ยืนหรืออะไรวะ ใช่แอนิมอลใช่ไหมใช่ ไม่ใส่รองเท้า น่าจะพูดนะ King of Bird น่าจะไม่มีปีกไหมมี ไม่ใช่นก ดากอนไหมไม่ดากอน เล็กไหมไม่เล็ก Insert อ่ะไม่รู้แล้วกัน อ่ะไม่รู้เหมือนกันแปลไม่ออก เป็นผู้เล่นมาเฟียไหม กินสกินน่าจะไม่ อันนี้ไม่รู้เลย ไม่ใช่พิงค์ อาจจะ ไม่ ไม่ได้มาจากเคตไมมอช ไม่ได้ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ใช่แล้วควบคุมได้ อาจจะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับ ocean ใช่ mobile game insert คืออะไรวะจะมัน อะไร โอ้โหเจอตัว rare character แล้วไงทีนี้ rare ที่มันพูดจริงหรือเปล่าเหอะ ไม่เป็นสัตว์ตัว อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้ บอกไม่ มึงเอาคนนี้มาจากไหน ใช่ต่อ ไม่ได้มาจาก อา แดงบินได้ใช่บินได้ เอ้ยเกี่ยวกับฮัก มันมันรู้ได้ไงอ่ะ มันถูกเว้ยไอตัวที่ผมทายก็คือคลิกสแน็ค คนไทยกี่คนวะ ไอ้เชี่ย เมื่อกี้กูเห็นแบบหลักร้อยอันไม่รู้ แต่มันเกือบหลักร้อยเมื่อกี้ แปดร้อยเจ็ดเก้าค่ะเฮ้ยแต่มันน้อยกว่าบอดัมนะครั้งที่แล้วอะโอเคมาอีกตัวมา มันจะรู้จักเปล่าวะไม่มาจากหนัง ไม่ใช่ผู้หญิง มันไม่ใส่เสื้อผ้า มันไม่ได้มาจากเล่นเกมแต่มันเธอเล่นเกมไปเองใช่เดินสองขา ไม่ใช่สัตว์ ไม่มีผมเลย ไม่ใช่หุ่นยนต์ลิงก์กับมาครับใช่ เทบอร์ดได้ไหมใช่ เออเพื่อนไอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูตอบอาจจะก่อน ไม่ได้สีดำ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่บิ๊ก ไม่ใช่ skeleton ไม่กิน อาจจะไม่ evil ใช่ ใช่ชิดสีขาว error ใช่ คำตอบที่ผมคำที่ผมทายก็คือ Entity สามสามใครถูกกันบ้าง โอเคไปตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้น่าจะได้ตัวนี้น่าจะยากสะใจหลายคน น่าจะสองพันประมาณสองพันประมาณสองพันถึงห้าพัน หนึ่งแสน อ๋อหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ตัวต่อไป เมื่อกี้คิดไว้ลืม เอาเคยรู้แล้วใส่เสื้อผ้าไหม ใส่ใส่ เคยกันไหมไม่นะน่าจะไม่ ไม่ได้มาจาก Horror Game อาจจะใช่จำไม่ได้ว่ะสู้ใช่สู้มาก สู้กับดาบใช่ ไม่เกี่ยวกับมันครับ ไม่ได้มาจากบูไมเกมเราไม่ได้ควบคุม ไม่ได้มาจากเกม อาจจะจำไม่ได้มีหรือเปล่าไม่ไม่ได้มาจากอนิเมะ ผู้หญิงใช่ ไม่ได้มาจากทีวีซีรีส์ เอ๊ะ เออใช่ทีวีซีรีส์แป๊บแป๊บแป๊บอาจจะอาจจะก่อน ไม่ได้มาจากดิสนีย์ ไม่มีวิชายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่การ์ตูน ใช่มาจาก movie มันมันไม่ใช่มาเวล ไม่มีจริง เอ๊ะมันมา โอ้ยไม่ค่อยรู้เยอะอะไม่ได้มาจากอเมริกาไม่น่าเคยไปดวงจันทร์นะไม่น่ามีวิชาย เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บขอลอง อ่ะอาจจะแล้วกัน ไม่ ไม่ได้มาจากอนิเมะไม่ได้เป็นเด็ก ไม่ได้มาจากเอเชีย ยังไม่ตายยังอยู่ กูแม่ง rare character อีกแล้วอ่ะ อ่ะไม่ rare character อีกแล้วไอ้ rare character เราไม่ค่อยจะมั่นใจว่าแม่งจะถูก อีแม่ง ผิดแน่เลยกูว่า กูว่าผิด นะ นัวผิด ไม่ใช่ ไหม เย่ มาจากไรฮอสไม่ได้มาจากไรฮอสผมดำไหม ไม่ได้มาจากเรนเจ เอ้ยโดดนานจังเพื่อน ไม่ เฮ้ยมาจาก comic ไหม ใช่มาจาก ดี ซี Comic เกี่ยวนินจาไหมอาจจะใช่ อย่าบอกนะ ปังมึง ไม่โอ้ยเกี่ยวกับมีแมวไหม เกี่ยวแมวไหมหรือไม่ เร็วไหมไม่เร็วตัวดี โอ้ อ๋อลืมไปว่าหวานคิดต้องทำถูกถูกต้อง เย่ มาตัวต่อห้าร้อยสามเอ็ดโอเค ตอนแรกนึกว่าจะ คำถามแบบนี้เหรอ มันหลื่นรู้เว้ย ใช่ ผู้หญิงไหมไม่ไม่ ทำไมครับวิดีโอ ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ใช่มุสลิม เนี่ยผมก็ไม่รู้อ่ะตอบไม่รู้นะ มาจากกรุงเทพใช่ไหมน่าจะไม่ โรมาเนียไม่ใช่ อินเดียไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้โรบอกไหมไม่ไม่เคยเล่นเลย ไม่ได้ไอยุโรป นะ ยุโรปก็คิดแต่ไทยอยู่แล้วนะ ไม่ได้มาจากอังกฤษ มีใช่ มีเสียงซับใครแล้วไม่ ไม่ได้ไม่มุสลิม เอ๊ะตอบไปดูสิ เกมเมอร์ใช่ ผู้ชายที่กำลังเต็มโตใช่มากจำใช่ ไม่ซ่อนหน้าเปิดได้เต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นประเทศ สวีเดนไม่ได้สวีเดนสีฟ้ามันก็ใส่อะเป็นมนุษย์อะ เอเชียใช่ ไทยใช่ ไม่เคยได้ฟังนะไม่ใช่ไม่ใช่กาโม รอบการตกปลาไหมไม่ ก็ไม่ไทยถูก เฮ้ย ทายถูกซะด้วย เออตัวละครนี้เราเคยทายไปแล้วเนาะ อืมผมแค่จะไปย้อนมาดูด้วยว่ามัน มันจะรู้ตัวนั้นเปล่าคะ ก็น่าจะรู้ว่าน่าจะรู้ มา น่าจะรู้อันนี้ผมแค่บอกว่าน่าจะรู้ โอ้ยนึกว่าสามหมื่นนี่หนึ่งหมื่นเองเหรอเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะ เอาใช่ไหม อาจจะรู้อาจจะรู้ไม่ใช่ว่าเอง ไม่ได้ทำวีโอ ไม่ได้มาจาก Popular Movie มันนะมันไม่มันเป็นคน สามสิบปีไม่ใช่สามสิบปี ไม่เกี่ยวกับกีฬาเดี๋ยวยังยังยัง ไลฟ์ในอเมริกาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนน่าจะไลฟ์นะน่าจะอยู่ในอเมริกา ผมตอบไม่รู้ จริงๆมันเป็นคนจริงฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับวงดนตรีไม่ใช่นักแสดง ใช่เกี่ยวกับวิดีโอเกมลิงก์กับไมค์ครับใช่ ใช่ครับ อังกฤษใช่ ตอบใช่รัวเลย คือผมอยากจะบอกว่าตัวละครที่ผมทายคือน็อตเว้ย แล้วกูแม่งกดใช่ไปมั่วๆเลยสัตว์ มา จบครับ ถือว่าเนกเตอร์ถ่ายไปได้หลายข้ออืม